สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราเจอกันเช่นเคยครับบ่ายๆอย่างนี้ ช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของการสนับสนุนการศึกษาของเด็กในสถานพินิจ โดยจะเน้นฝึกวิชาชีพพร้อมกับการทำงานไปด้วยกันนะครับแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณศิริประกาย วรปรีชารองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้เรื่องของการออกแบบ ระบบการดูแลผู้สูงอายุเพื่อเชื่อมเจ็ดสอหรือสอเสือเนี่ยนะครับเข้าสู่สุขภาวะที่ดีเป็นอย่างไรพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษ มอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกันก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup วงเงินสูงสุดรายละไม่เกินสิบล้านบาทนะครับเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มประกอบกิจการหรือประกอบกิจการมาไม่เกินสามปีทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup วงเงินสูงสุดรายละไม่เกินสิบล้านบาทนะครับเพียงแค่เป็นผู้ประกอบการที่เริ่มประกอบกิจการหรือประกอบกิจการมาไม่เกินสามปีก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับ นี่เป็นคำถามครับเออเป็นข้อมูลนะครับขออภัยส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup เป็นผู้ประกอบการซึ่งจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มประกอบกิจการหรือประกอบกิจการมาแล้วเนี่ยไม่เกินกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบสี่สิงหาคมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับคุณสุชาดาชาญวิริยะจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้กู้ ในโครงการสินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสองนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับผ่อนชำระสามปีสามารถใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้เพียงแค่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับมีสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้โดยมีการผ่อนคลายเงื่อนไข ใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลังเดือนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้ statement แค่สามเดือนเปิดให้ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เอาละครับในช่วงแรกของรายการช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาเด็กในสถานพินิจนะครับที่จะเน้นในเรื่องการฝึกวิชาชีพพร้อมการทำงานเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณศิริประกาย วรปรีชารองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศิริประกายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนวคิดของเดี๋ยวก่อนต้องถามก่อนก่อนอื่นเราต้องสร้างความเข้าใจกับสังคมก่อนไหมครับว่าสถานพินิจเนี่ยบางคนไปเรียกว่าคุกเด็กมั่งอะไรบ้างมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
เนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคนเข้าใจผิดใหญ่เลยไปกันใหญ่เลยทีนี้คุณศิริประภา มันเป็นไงครับ
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในในส่วนในส่วนของสถานพินิจเนี่ยค่ะ
ครับ
เรามีหน้าที่ต้องเรียกว่ากรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
อ่าอ่าครับ
กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยเรามีบทบาทหน้าที่ในการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูป้องกัน
ครับ
พัฒนาและสงเคราะห์เด็กเยาวชนที่ก้าวพลาดกระทำผิดอ่า
อ่า ใช้คำว่าพลาดนะฮะพลาดอืม
คือ ก้าวพลาดกระทำผิด
ครับ
โดยที่ที่คำว่าเด็กเขาจะเห็นเขาว่าในคำนี้มันมีคำว่าเด็กและเยาวชนใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กเนี่ยจะอายุไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์ค่ะ
ครับ
คือตั้งแต่สิบถึงสิบห้าปีบริบูรณ์แต่ว่า
อันนี้หมายถึงว่านับนับวันเกิดเลยใช่ไหมฮะท่านโทษ
อ่าเราดูที่ที่วัน วันที่ทำผิดค่ะ
นั่นนี่ฮะ
แล้วก็เยาวชนเนี่ยก็จะต้องสิบห้าถึงสิบแปดบริบูรณ์คือเป็นกลุ่มเด็กที่ที่เรารับค่ะ
อ๋อโอเคอย่าโตหน่อยแล้วเยาวชนครับ
ค่ะ
ครับเชิญต่อฮะเชิญต่อฮะ
ค่ะอันนี้คือสิ่งสิ่งที่ที่เป็นงานของเราซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนนะคะว่าเด็กคนนี้คือเด็กที่กลุ่มที่ก้าวพลาดกระทำผิด
อืม
แล้วอายุเนี่ยก็ยังเป็นอายุอยู่ในช่วงวัยของการศึกษา
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็คือเด็กยังเป็นอนาคตของชาติแล้วก็เราเน้นเรื่องของการให้โอกาสสร้างอนาคต
ครับ
ค่ะโดยให้โดยใช้การศึกษานะคะเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับแต่จริงๆแล้วถ้าถ้า ขั้นตอนกว่าจะถึงของกรมต้องเข้ามาดูแลเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนใช่ไหมฮะเด็กที่กระทำผิด
อ่าใช่ค่ะก็คือเด็กที่ที่เข้ามาสู่กระบวนการของของของกรมพินิจเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือถูกจับกุมใช่ไหมคะ
จับกุมก่อนอ่า
พอหลังจากนั้น ใช่ค่ะก็เข้าสู่กระบวนการในการที่ที่ศาลจะพิจารณา
ครับ
ว่าจะให้ประกันตัวไหมหรือไม่ประกันตัว
อ๋อ
ทีนี้ถ้าไม่ประกันตัวเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการในการควบคุมของสถานแรกรับในส่วนของสถานพินิจ
สถานแรกรับนะฮะอืม
ใช่ค่ะซึ่งอยู่ที่สถานที่คุ้มครองเด็กเยาวชน
ครับ
แล้วก็งานของพินิจของของสถานพินิจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสืบเสาะค่ะ
ครับ
สืบเสาะที่มาที่ไปประวัติสาเหตุการกระทำผิด
อืม
แล้วก็สุขภาพร่างกายทางกายทางจิต
ฮะ
นะคะเรื่องของครอบครัวสภาพแวดล้อม
ครับ
รวมทั้งเรื่องของการศึกษา
ครับ
นะคะแล้วก็ทำรายงานเสมอกับกับทางท่านผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ
อืมครับ
ว่าจะใช้วิธีไหนในการที่ที่จะ แก้ไขเด็กๆนะคะทีนี้มันก็มีหลายวิธีอะค่ะก็คือท่านอาจจะสั่งปล่อยอาจสั่งคุมประพฤติหรือว่าส่งเข้ารับการบำบัดแก้ไขที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน
ครับ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะมีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกระบวนการในการดูแลเด็กเยาวชนก่อนมีคำพิพากษา
ครับ
ก็ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนก็คือเป็นหน่วยงานในการดูแลเด็กเยาวชนภายหลังคำพิพากษาค่ะ
อืมครับ ทั้งหมดนี่คือขั้นตอนกระบวนการซึ่งไม่ง่ายเลยแล้วก็สรุปแล้วคือเอ่อทางทางผู้พิพากษาจะมีคำพิพากษามาเองว่าจะให้ไปแนวไหนแก้ไขเน้นคำว่าแก้ไขนะฮะย้ำอืมครับมันแหมมันจะเหมือนสมัยผมไม่ในสมัยผมนี่เข้าบ้านเมตตาลูกเดียวเลย
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆจริงๆจริงๆบ้านเมตตาก็คือสถานพินิจค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่แต่เมื่อก่อนเราจะเรียกกันเด็กๆรุ่นผมจะเรียกกันบ้านเมตตาบ้านเมตตาใครเข้าไปนี่แล้วก็มีประวัติแน่อะไรทำนองนี้แต่ว่ายุคนี้คงไม่คิด
จริงๆเรามีรับประวัติด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะนี่ฮะอยากอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยคุณศิริประกายอืมน่าสนใจ ครับ
คือคือคืออย่างที่นำเรียนนะคะว่าเด็กเยาวชนคืออนาคตของชาติ
ใช่ครับ
เขายังมีโอกาสเขายังมีโอกาสอยู่ ช่วงที่เขาก้าวพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงแค่จังหวะหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง
ครับ
เมื่อเขามีการปรับตัวได้เนี่ยเราควรเราน่าจะให้โอกาสกับเด็กเยาวชน
อืมฮะ
ก็เลยมีการเอ่อ ปฏิบัติการในเกี่ยวกับการลบลบประวัติของเด็กอะค่ะ
ครับ
ซึ่งการทำงานร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะค่ะในการลบประวัติของเด็กเยาวชนให้โอกาสเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อคือ
เขาจะมีโอกาสในการทำงานต่อไป
ครับ
ค่ะ
พูดง่ายคือว่าจะมองไม่เห็นเลยว่าเขาเนี่ยเคยผ่านสถานพินิจมาแล้วหรืออะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่าครับทีนี้เด็กเด็กที่เข้าไปแล้วเอาล่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น จะจะเขาเรียกคำว่าไงถูกควบคุมประพฤติหรือว่าเป็น ภาษาชาวบ้านเรียกติดได้ไหมฮะคุณศิริประกาย
เออ เด็กที่จะอยู่กับเราส่วนใหญ่ส่วนเราส่วนใหญ่เราจะเรียกเด็กๆเยาวชนในสถานพินิจหรือในในศูนย์ฝึกอบรมค่ะเราจะไม่ได้
ครับ อ๋อ
ติดไม่ได้เรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่ใช่เลยผมต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าการการคุยเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยมันมันจะใช้คำแบบผู้ใหญ่มันไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
<laughs> อย่างคำว่า
เราจะดูตัวเองว่าเราเป็นโรงเรียนประจำเป็นที่เข้าภาคของของเด็กและเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ อืมคล้ายๆอย่างนั้นมากกว่าอืม
ใช่เพราะว่าทำไมเราถึงเรียกว่าของเราเป็นโรงเรียนประจำหรือเป็นบ้านสำหรับเด็กเยาวชนผู้ก้าวพลาดเพราะว่าในในที่ดูแลของเราอะค่ะ
ครับ ครับ
เรามีเรื่องของการจัดการศึกษา
ครับ
เรามีเรื่องของการดูแลเรื่องการกินอยู่หลับนอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เรามีการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพจิต
ครับ
เรามีเรื่องของการสังคมสงเคราะห์ตั้งแต่เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยจนถึงหลังจากเขาแบบส่งกลับไปอยู่บ้านนะคะ
อืม ฮะ
ค่ะแล้วก็ เรายังหางานให้เขาทำอีกค่ะ
อ๋อครับ
เราทำกระบวนการหางานหรือว่าหาทุนการศึกษาหาผู้ใหญ่ใจดีในการที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ
ครับ เรียกว่าครบเลยนะฮะ
ค่ะ
อืมครับมันมันจะแตกต่างจากของผู้ใหญ่ถ้าคือติดก็คือติดไปเลยไม่มีใครมาสนใจคุณยกเว้นว่ามีกระบวนการของเขาอยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งคนละอย่างกัน
ค่ะค่ะแต่ของเด็กเนี่ยอย่างที่นำเรียนค่ะว่าเราเรื่องของการให้โอกาสสร้างอนาคตค่ะ
อืมครับ ครับ อ่าครับทีนี้ขั้นตอนเนี่ยคุณศิริประกายอย่างเอาละถ้าถ้าศาลชี้แล้วเนี่ยนะครับว่าอาจจะต้องไปเข้ารับการฝึกอบรมที่
ฝึกอบรม
อ่าที่บ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับกระบวนการตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะเด็กๆคือคือในส่วนของกรมพินิจเนี่ยเรามีกระบวนการที่เรียกว่าการจำแนก
ครับ
ค่ะการจำแนกเนี่ยเราจะดูเรื่องของปัญหาการกระทำผิดอะค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรและที่สองคือเขามีจุดเด่นเขามีจุดเด่นหรือว่าจุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนาตรงไหนอย่างไรบ้าง
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้ออกแบบ
ครับ
ว่าเราจะจัดอะไรให้กับเขาซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าแผนการบำบัดค่ะ
แผนการบำบัดนะฮะอืม
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเด็กเนี่ยเอ่อเขายังต้องต้องเรียนหนังสือเรา
ครับ
ของเราเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้เรียนสามัญ ค่ะ เออ
อืม
ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นมัธยมสามนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นตามตามตามหลักของกระทรวงศึกษานะคะว่าอันนี้คือมาตรฐานของการศึกษานะคะ
ฮะ ครับ
ก็คือมัธยมสามค่ะแล้วก็เรายังมีจัดการเรียนในชั้นมัธยมปลายในชั้นปวช ปวส ปริญญาตรีหรือ พี ดี จี หรือ สำลิดบัตร อันนี้คือเด็กทั้งหมดเลย
ยาวเลย อืม
ค่ะอยู่ที่อยู่ที่เด็กคนนั้นเนี่ยจะอยู่ในในระดับไหนอะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เรียนสอนวิชาชีพให้กับเด็กๆด้วยก็จะเป็นในส่วนของในช่างต่างๆเช่นช่างไม้ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อม
ครับ
อ่า เอ่อเกษตร
ฮะ
ค่ะโดยที่เราได้รับการสนับสนุนจากอย่างเช่นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
กรมอาชีวศึกษาหรืออะไรอะไรผู้ใหญ่ใจดีต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เด็กก็จะได้วุฒิบัตรหรือได้ประกาศนียบัตรเพื่อออกไปทำงานหรือไปเรียนต่อ
อืมอ่ะแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะนอกเหนือจากช่างเหล่านี้
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย ตอนนี้จริงๆผู้หญิงของเราก็จะมีมีมีจำนวนน้อยนะคะค่ะผู้หญิงเนี่ยก็จะได้ในส่วนของการเรียนเหล่านี้เช่นกันค่ะ
ครับ
ค่ะ เราก็จะได้เรียนไอ้เรื่องของสายสามัญอย่างที่นำเรียนไปแล้ว
อ่าอ่าครับ
ส่วนส่วนวิชาชีพเนี่ยเออบางแห่งเนี่ยเราจะมีคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆได้เรียนค่ะในส่วนของผู้หญิงแต่คอมพิวเตอร์ที่หน่วยชายก็ได้เรียนนะคะ
ฮะ อ่าครับ
หน่วยหญิงหน่วยชายเนี่ยคือแต่ตอนระหว่างเรียนเนี่ยเราจะแยกกันเรียนค่ะหน่วยหญิงก็จะได้ฝึกอาชีพทางด้านตัดเย็บ
ครับ
ค่ะในด้านเรื่องของเสริมสวย
อืม
แล้วก็เอ่อเรื่องของการการแบบ อ่า ทำอาหารค่ะขออนุญาตเป็นเรื่องภาพกับส่วนหนึ่งที่เด็กๆผู้หญิงจะได้เรียน
อ๋อ งานฝีมืออะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
อืมครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแยกตามความสามารถและความถนัดซึ่งเด็กเด็กเนี่ยเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาควรจะถนัดด้านไหนอะไรยังไง
ใช่ อันนี้คือจริงๆคือความคิดของกรมพินิจเลยนะคะว่า
ครับ
เราจะใช้เราจะใช้ตรงที่ที่ศักยภาพของเด็กเป็นตัวตั้งแล้วเด็กมีความสามารถตรงไหนแล้วที่เป็นไปได้คือเราอยากจะประเมินเขาตรงนั้นเพื่อสนับสนุนเขาอะค่ะ
อืม อืมครับ ครับว่าถ้าเขาเขาถนัดด้านไหนก็ควรส่งเสริมไปเลยทำนองนั้นนะฮะดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่คือคือเราไม่ได้เน้นเรื่องที่จะต้องนั่งเรียนในห้องเรียนแต่เราจะเน้นเรื่องของการใช้ใช้กิจกรรมเป็นฐานในการที่จะสร้างของความรู้อะค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับก็แหมอย่างนี้ก็แสดงว่าเด็กที่อยู่ในนั้นเนี่ยเอ่อผมเคยเข้าไปที่บ้านผมจำชื่อบ้านไม่ไม่ได้แล้วที่นครปฐมนะฮะคุณศิริประกาย
นครไหมผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแถวคลองโยงไหมคะ
ผู้ชายฮะทั้งทั้งหญิงทั้งชายเลย อะไรนะฮะ
แถวคลองโยงนครปฐมนะคะ
ไม่ชื่อชื่อบ้านครับผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร
อ๋อถ้าคลองโยงเนี่ยก็จะมีอุเบกขาสิรินธรมุทิตา
อ่า มุทิตาอุเบกขาใช่ละอ่าเป็นเป็นเป็นหญิงเป็นชายเข้าไป
เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชาย
ใช่ไหมฮะก็จะเห็นว่ามีมีเสียงดนตรีเขากำลังซ้อมดนตรีกันอยู่แล้วก็มีการเรียนมีช่างมีรถมอเตอร์ไซค์มีอะไรแต่มีอะไรสารพัดอย่างเลยอย่างที่คุณศิริประกายบอกมาเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมซึ่ง
แล้วเด็กๆก็มีโอกาสได้ออกไปฝึกงานภายนอกอีกนะคะ
นั่นสิครับกำลังจะถามต่อพอดีว่าถ้าถ้าสมมติเขาเขาเกิดเรียนจบแล้วเนี่ยแล้วเอ่อถ้ามันพอดีกับเอ่อระยะเวลาที่เขาต้องออกมาเนี่ยก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ายังจะต้องอยู่ต่อเนี่ยทำไงฮะ
คือในส่วนของของของตรงนี้กรมพินิจมีโครงการในการที่จะให้เด็กออกไปฝึกงานค่ะ ค่ะก็จะมี ผู้ใหญ่ใจดีที่ที่ที่เขาจะ มารับตัวเด็กที่จะออกไปฝึกงานโดยเราทำงานร่วมกับกับหน่วยงานอย่างเช่นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรืออะไรอาชีวศึกษาต่างๆที่เขามี สถานประกอบการอยู่ในเมืองอยู่ละใช่ไหมคะแล้วก็รับเด็กไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไปฝึกงานไปทำงานซึ่งถ้าเกิดจบมาปุ๊บ
ก็หลายๆหลายๆคนก็ทำงานที่เลยใช่ค่ะ
ก็รับเลย อืมครับ
หรือหลายหลายๆคนก็กลับไปทำงานอยู่ที่ทางบ้านหรือบางคนเนี่ยเขาก็ไปไปเรียนหนังสือต่อ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือบางคนถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนสายสามัญก็มีสิทธิ์เรียนได้ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะอย่างที่ก็ได้ค่ะ
แล้วแต่เขา อ๋อเหรอฮะสมัยผมนี่เขาบอกว่า สามารถออกมาเรียนข้างนอกได้นะฮะคือกลับกลับมาเรียนที่โรงเรียนที่เราก่อเหตุได้แล้วก็กลับไปนอนที่บ้าน
ตอน กลับกลับไปนอนที่ที่ศูนย์ฝึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีไหมฮะตรงนี้
มีมีมีเหมือนกันค่ะมีเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
คือจริงอย่างที่เรียนค่ะว่าเราอ่ะจะให้โอกาสเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าการให้โอกาสมีหลายวิธีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ก็ก็
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ก็จะดูว่าแต่แต่ละคนเนี่ยเขามีปัญหามีความจำเป็นตรงไหนอย่างไรเราก็จะออกแบบให้เหมาะสมกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับแต่ว่าที่แน่ๆทุกคนไม่มีคำว่าว่างแน่นอน
ไม่มีคำว่าว่างแน่นอนค่ะ
<laughs> เข้าไปต้องมีอะไรทำถูกไหมฮะ
เพราะว่า ใช่ใช่ค่ะ
ครับอย่างน้อยๆเนี่ยเอาละคุณอาจจะไปเรียนหนังสือข้างนอกกลับมาคุณมีดนตรีเล่นคุณก็เล่นดนตรีไปแล้วแต่คุณไม่ว่ากัน
ใช่
นะครับ
มีกีฬา
กีฬาด้วยใช่ไหมฮะ
กีฬาด้วยค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยจริงๆในส่วนของกรมพินิจเนี่ยตอนนี้เราเราใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ครับ อ๋อครับ
ค่ะก็ก็จะมีเรื่องของฟุตบอลฟุตซอลปิงปองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้คือตัวอย่างแบดมินตันใช่ค่ะค่ะก็ก็เด็กๆก็จะมีโอกาสในการที่เข้าร่วมรวมทั้งในแต่ละปีเนี่ยเรามีจัดแข่งขันด้วยค่ะ
อ่า อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ก็จะมีแข่งขันในระดับเขตก็คือในระดับของพื้นที่เนี่ยเขาแข่งเขาก่อนพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าแข่งในระดับกรม
ครับ ครับ อืม
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้อะค่ะเรามี Open House ก็คือว่ามันคล้ายๆโรงเรียนพูดพูดไปแล้วเหมือนโรงเรียนมี Open House เหมือนงานประจำปีแต่ของเรางานประจำปีของเราเนี่ยเราจะมีเด็กจากทั่วประเทศอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ว่ามามาอยู่ที่เอ่อมาอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เราที่เราจัดงาน Open House
ครับ
ก็คือมีการแข่งขัน บาริสต้า อ่าเป็น
ชงกาแฟเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แข่งขัน แข่งขันในเรื่องของของของทักษะอาชีพ
ครับ
แข่งขันในเรื่องของคอมพิวเตอร์หุ่นยนต์ทีมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายไปหมดค่ะเพราะเราเชื่อเพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้เด็กนะคะมีความภูมิใจในตัวเอง
อืม อืม ครับ
ว่าเขาทำได้แล้วก็เขาจะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเขาไม่ต้องไปหาแบบความสุขจากข้างนอกเลยอะความสุขจากยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหาหรอกคุณหาจากสิ่งสิ่งที่คุณทำได้สำเร็จเหล่านี้ค่ะมันก็จะ
อืม ฮะ อ๋อ
สุขให้เขาได้
ครับเอ๊ะอย่างนี้เราเราต้องมีนักจิตวิทยานักวิจัยอะไรเข้าไปดูแลไหมฮะในเรื่องการต่อยอดงานต่าง
อ๋อของในส่วนของกรมพินิจอะค่ะเรามีนักจิตนักสังคมสงเคราะห์อยู่ทุกที่ค่ะ
ๆครับ
ค่ะ เอ่อทั่วประเทศของเราเราจะมีนักจิตนักสังคมอยู่แล้วก็ถ้าเป็นศูนย์ฝึกเนี่ยก็จะมีนักจิตอยู่ประมาณสองท่านค่ะ
ครับ
แล้วก็นักสังคมก็สองถึงสามท่าน
อืม
ค่ะที่ช่วยในการดูแลเด็กเยาวชน
ฮะ จำเป็นนะฮะคนกลุ่มนี้
จำเป็นจำเป็นค่ะ
จำเป็นมากเพราะต้องคุยกับเขาให้เข้าใจอะไรแต่มีอะไร
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วมีการประเมินไหมว่าจะมีเอ่อมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่พฤติกรรมเขาปรับไม่ได้เลยเนี่ยฮะมีไหมฮะ
ในในเรื่องของการกระทำผิดซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ก็เราก็ยังมีอยู่ค่ะท่านเพราะว่าจริงๆในเรื่องของการกระทำผิดซ้ำเนี่ยมันมันมันมีเรื่องขององค์ประกอบภายนอกเข้ามาด้วยอะค่ะ
อ่าฮะครับ
ที่ทำให้ให้เด็กเด็กเหล่านี้เนี่ยเอ่อก้าวก้าวข้ามไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะขออนุญาตขอดูตัวเลขการกระทำผิดซ้ำนิดนึง
อืม คร่าวๆก็ได้นะฮะไม่เป็นไรอืม ครับเพราะตรงนี้เป็นเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมันจะมีคือมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันอาจจะมีสักหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์ทำนองนี้ใช่ไหมฮะที่ยากจริงๆอืม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่า
ครับ
คือคือคือมันจะมีอย่างนี้ค่ะคือถ้าถ้าสมมติว่าเด็กที่ออกจากเราปุ๊บแล้วเนี่ยคือกลับมากระทำผิดซ้ำเนี่ยจะไม่ไม่เกินอยู่ที่
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เกินอะนะคะ
อ่าไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆในเรทจำนวนประมาณนี้อะค่ะก็จะเป็นเรทที่ที่ต่างประเทศก็จะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอกลับเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนค่ะว่าเราก็ต้องมาทำงานของเราเพื่อพัฒนาว่าตรงไหนคือจุดตกของเราที่เราจะแก้ไขของเราไปเหมือนกันนะคะ
อืมครับ ต้องดูละเอียดเลยนะฮะเอาละ
ดูละเอียดเพราะว่าเด็กแต่ละคนนี่มีความต่างกันมากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเด็กคนไหนไม่ได้ทำผิดอะไรก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเกิดทำผิดก็ไม่ต้องกังวลเหมือนกัน
กังวลกังวล
กังวลบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ <laughs> คือเดี๋ยวจะกลัวว่าโอ้ตายแล้วเข้าบ้านมันมันจะหมดสิ้นอนาคตกันเลยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
กังวลค่ะ จริง แต่ แต่จริงแล้วเนี่ยพอหลังจากที่เด็กปล่อยตัวเนี่ยเรามีการติดตามอีกนะคะ
ครับ
ค่ะก็เรามีการเรามีนักสังคมสงเคราะห์เรามีเครือข่ายของผู้ใหญ่ใจดีเรามีองค์การปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นนะคะที่ร่วมในการติดตามภายหลังปล่อยให้กับเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับอ่ะ
จริงๆเราตั้งเป้าหมายที่จะต้องลดให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ
อ๋อใช่ก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้เห็นตัวเลขต่ำลงมามากกว่านี้นะฮะเพราะเป็นเรื่องที่เราอยากให้น้องๆเขากลับมานะฮะ
ใช่ค่ะคือความท้าทายของ
อืม ใช่ครับ
ของของของกรมพินิจแล้วก็ครอบครัวของเด็กด้วย
ครับอ่ะมีอะไรจะฝากไหมครับคุณศิริประกายครับ
คือในเรื่องของการศึกษาของเด็กเยาวชนค่ะ คือตอนนี้เนี่ย เอ่อมันเป็นมันเป็นอย่างที่เรียนค่ะว่าการศึกษาเนี่ยในส่วนของกรมพินิจเนี่ยเป็นการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้เด็กเยาวชนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำแล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะ แต่ว่าในส่วนของกรมพินิจเนี่ยเราไม่สามารถจะดำเนินการเองได้ทั้งหมดนะคะถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการจัดการศึกษาค่ะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยหรือว่าเข้ามาสนับสนุนในการรับเด็กไปประกอบอาชีพค่ะหรือว่าการดูแล สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาภายหลังปล่อยนะคะ
ครับ
ก็ก็จะเป็นการให้โอกาสที่ดีกับเด็กๆเพื่อให้เขามีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ดูแลสังคมต่อไปค่ะ
อืมครับอ่ะได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณศิริประกายวรปรีชานะครับรองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนท่านผู้ฟังครับก็เป็นเรื่องที่ ใครที่ผ่านวัยวัยรุ่นแล้วก็มีเรื่องเฉียดๆที่จะเข้าไป ใน สังคมของบ้านคุ้มครองเหล่านี้เนี่ยของกรมดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับก็จะ มีลุ้นตลอดเวลาแต่เข้าไปแล้วสถานที่จริงๆเนี่ยถ้าใครใครมีโอกาสเข้าไปดูก็จะเห็นเองว่าเขาไม่ได้ดูแลเด็กแบบที่เราเข้าใจกันภายนอกนะฮะเป็นการดูแลที่ดีในระดับหนึ่งใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะให้เหมือนโรงแรมชั้นหนึ่งมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับอ่ะเอาละนี่เป็นแนวคิดในเรื่องการสนับสนุนให้เด็กในสถานพินิจเนี่ยฝึกวิชาชีพพร้อมที่จะทำงานได้เลยนะครับช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าลือนะครับเรื่องราวของการออกแบบ ระบบเพื่อดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เชื่อมเจ็ดสอเจ็ดสอนี่คือสอเสือนะครับเข้าสู่สุขภาวะที่ดีจะทำได้อย่างไรพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าลือนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup เป็นผู้ประกอบการที่เริ่มประกอบกิจการ คำถามคือว่าคนที่จะขอสินเชื่อเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มประกอบกิจการหรือประกอบกิจการมาไม่เกินกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่